ขยับเข้าหาครับโมเสสสั่งขยับแล้วครับทางด้านของก้องชัยชั้นไหนอ้าวโดนอะไรครับ โอ้โหพลาดแป๊บเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยครับ5 6ไหวหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับคุณสิทธิ์ครับโดนอะไรครับ
ดูกันอีกครั้งครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าเนี่ยครับศอกขวาดอกเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับเด็ดขาดมากครับเนี่ยครับดูกันอีกครั้งนะครับ ช็อตสวยๆของวันนี้ครับ
ตอนนี้น้องอาร์มครับโอ้โห
นี่แหละครับซ้ายนะครับโดนเข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับโอ้โหซ้ายมาเป็นโอ้โหเรียบร้อยจริงๆครับพับคาเชือกเลยครับดอกนี้ไม่
สามแล้วนะล่างบนโอ้ยลูกนี้นารายณ์บัญชัดเลยนะครับ ปังนี่เลยครับโอ้โหทีเดียวเลยอ่ะโอ้ยนารายณ์บัญ
โอ้อีกแล้วอ้าวซ้ายล้วนๆซ้ายล้วนๆโดนหมัดแลกกันมันแล้วคุณสมิงขาวแทงหน้าซ้ำสองเรียบร้อย
ยก3เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้ดูแล้วไม่ลุกแล้วเรียบร้อยเลยยก3เลยทีเดียวปัง ลูกนี้มวยไทยอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะแต่แข่งข้างก็เสร็จเรียบร้อยเลยจะตกใจด้วยนะโอ้นอนดี
แทงแบบฉลาดครับ โอ้โหครับบุกหนักเลยครับอำนาจเดชตะวันโดนศอกโอ้ทำท่าเซโอ้โหแตกด้วยแล้วครับเอาเซครับโดนนี่จังหวะนี้ครับกรรมการต้องเบรกแล้วครับนับแล้วครับ
2 3 4เข้ามุมครับ5 6แล้วครับ7โอ้ยแตกด้วยครับโอ้ 8ไม่ไหวครับโอ้แรก โอ้นี่ลูกตามน้ำครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ สุดท้าย
ของแม็กนัมครับแม็กนัมยกที่ผ่านมาพลาดโดนนับ8นะครับโดนศอกแตกด้วยครับแต่ว่าเนี่ยครับตั้งการสูงๆนะครับ การสูงๆเดินครับโอ้โหเจอศอกซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหเนี่ยครับ
มีทางเลือกอื่นใดแหละครับทางด้านของแม็กนัมครับ พยายามจะไปเอาคืนครับ พอมวยจะบุกจู่โจมเปิด
เวทใหญ่เลยครับ125เป็นการกลับมาใหม่ในรอบ16 เดือนครับ
นี่ในได้แล้วโอ้โหโอ้ โดนฮุกซ้ายหมัดเดียวเลยนะครับ
ขาพับเลยนะครับ โอ้ลุกไหวไม่ไหวครับโอ้ยขาพับ ดูแล้วพยายามจะฝืนลุกขึ้นมาครับแต่ว่า
เนี่ยครับ แหมไป ศอกเขาก่อนครับแล้วก็โดนฮุกซ้ายเต็มๆเลยครับเต็มๆกรามเลยครับ
โอ้แล้วขาพับด้วยครับ ที่ไหนได้ไม่ใช่กระถินครับพระป่าครับ
เจ็บฮะ พระป่าความแปดแตกด้วยโดนนับสองนับครับจะรอดหรือเปล่า
โอ้เละเลยครับ มาเจ็บตัวไกลเหลือเกินนะครับ เรียบร้อยครับกรรมการยุติแล้ว
ฮุกซ้ายปัก ปากครึ่งจมูกครึ่ง
แล้วมันสุดหมัดสุดเหยียดโอ้ศีรษะฟาดพื้นด้วยครับ
ไทยเด็กไทยเล็กพริกขี้หนูเจาะ ล่างเจาะล่างแล้วโอ้ย้
โอ ยเสียงดังตุ๊บเลยครับโอ้โหเตะเข้าไปเต็มพุงครับ
โอ้ย
โอ้โหวินโซเป้ครับ
ใส่หัว ต้อง bye bye ครับยกแรกอยู่แล้วครับ
จังหวะสุดท้ายครับเตะ
นี่ฮะเจาะล่างครับทิ้งตัวครับ
โอ้โหมันโดนเต็มๆครับ
คือ
ติดตามครับเรซ่าครับก็เลยทิ้งตัวไปก่อนแล้วโยนเข่าซ้ายโอ้โห
โอ้ ยลูกนี้ไม่ต้องทิ้งตัวครับเข่าเต็มๆยุ้งข้าวโอ้ยลูกนี้ถึงกับ ไม่ไหวครับลูกนี้หนักจริงๆ
โอ้จุกครับ
โอ้ย แทบไม่ได้กันนะครับโอ้ยเข่าซ้าย
นะครับโดนนะแทงทีเดียวนะครับแต่ว่าเรานำภาพช้าให้ท่านชมกัน